สวัสดีครับ ชมรมคนชอบการ์ดไฟแวนการ์ดไทยแลนด์ไม่ใช่แล้ว นี่นะครับ เป็น การ์ดออกใหม่นะครับ นี่ ก็มี DTD 01 ของสีเขียวสโตเคีย 02 ของสีน้ำเงินบันเกตแล้วก็ 03 เป็นสีเหลือง นะครับของเทเทอร์แซงรี่ในวิดีโอนี้เรามารีวิวตัวนี้นะครับใน d-td02 เป็น bundle set ก็จะมีตัว storage ตัวนี้ให้ที่เห็นนี่นะครับ storage แล้วก็ด้านในก็จะมีกล่องใส่การ์ด มี deck แล้วก็มี promo แถม เดี๋ยวมาดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ ดูตัวนี้ก่อนสุดหล่อใช่ปะหล่อปะ ชื่ออะไรนะมิจิรุกับดาจิเวลแน่น่าจำได้ด้วย นี่ก่อนอื่นเราต้องโชว์กล่องต่อกันก่อนอย่างเท่ ใครซื้อสองกล่องไปนี่วางต่อกันได้นะ จริงๆมันก็นี่สองกล่องกันอย่างนี้อยู่แล้ว ให้ดู หรือจะไปหรือซื้ออะไรกล่องเอาไปต่อกันได้นะครับ อันนี้ไม่เข้า เดี๋ยว ต่อมันก็ต่อได้ แต่นั้น พี่เลนจริงเลยต่ออ่ะมาดูกันดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไง นี่ หาจุดแกะที่ จุบเปรี้ยจุบเปรี้ย
ไม่ขีดเลยอ่ะ จะไปดึงให้มันมีโอกาสเสียไหมล่ะ
ครับ ซีลพลาสติกไป
เมื่อกี้เทสเสียงแล้วเหรอ
เรียบร้อย ใช้เสียงแล้ว
กดฟังยัง
ฟังแล้ว ตึงเปรี้ยนะตึงเปรี้ยนะเนี่ย มาดูด้านในกันครับใน นี่ด้านในก็จะเป็นตัวกล่องใส่การ์ดก่อน เดี๋ยวเรามาดู deck ทีเดียวกันนะครับ ใครดู01มาแล้วก็จะรู้ว่า ตัว promo เขาจะใส่ไว้ด้านหลัง deck นะครับ นี่ดูกล่องครับ มิจิรุกับ ดาจิเวล ให้ดูรอบด้านนี่ครับ สวยงาม ดูตัว deck กันบ้าง แล้วก็ด้านในเขาจะให้ deck มาแล้วก็ มี สนาม
สุพัชราใส
เฮ้ยสนามกระดาษ อันนี้สนามกระดาษไม่ใช่สนามนู่น ไม่เกี่ยวกัน ไอ้สนามกระดาษกับอีกด้านหลังสนามก็จะเป็น คู่มือนะครับใครที่เป็นมือใหม่ก็ อ่านดูกันได้นี่ สวยงามเช่นเคย มาดูตัวนี้กันดีกว่า ครับ ลงมุมละ
ชัวเข้าเนื้อการ์ด
อาจจะเข้ามือแทนท่าน ถ้าเกิดถ้าเข้าเนื้อการ์ดเราจะเอามือเราปกป้องเฮ้ย ว่าไปนั่น
สุดการ์ดเสียนะเลือด
<laughs> ไม่ดูน่ากลัว ใครอยากเห็นการ์ดฟอยล์ด้านหลังเราให้ดูฟอยล์ด้านหลังทันทีนะ ฟอยล์ด้านหน้าเป็นฟอยล์เรียบแล้วก็มีลายประกายดาว ส่วนด้านหลังก็เป็นฟอยล์นูนนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นฟอยล์นูน
อันนี้ให้เหมือนกันทุกกล่องเลยไหม
เหมือนกันครับเหมือนกัน ก็จะตามสีไปด้วยอย่างตรงนี้ก็เป็นแล้วก็นี่ มาเรามาดูชากิวกันดีกว่าชากิว ลูกพี่ดาจีเวล ลูกเพรียลูกเพรียอ่ะ เขี้ยวมังกร ครองมณีดาจีเวลนี่ บอกว่าในการคอนในกรณีที่การนี้ถูกไล่ทับ unit นี้จะนับว่าเป็นชื่อมังกรอัญมณีมารดาจีเวลด้วยก็ อยู่ BT07 ใช่ไหมใช่ โอ้โห มารอนะมารอนี่มารอเลยนะ ก็ skill แรกบอกว่า auto vanguard เมื่อ unit โจมตี vanguard soul blast 4การ์ดที่มีเกรดแตกต่างกัน มีเงื่อนไขมีเงื่อนไข เลือก vanguard คู่แข่ง1ใบจนจบ turn ปรับเปลี่ยน power ของ unit นั้นให้กลายเป็น1และถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้ได้รับบวก1 critical วงเล็บบอกไว้ว่า power ในขณะนั้นจะกลายเป็น1และจะสามารถเพิ่มหรือลดได้ในภายหลังต่อ เพิ่มหรือลดในภายหลังต่อได้โอเค แล้วก็ skill ที่3บอกว่า con ช่อง rear guard ถ้าคุณเคย soul blast 4หรือมากกว่าพร้อมกันด้วยค่า cost ของการ์ดคุณใน turn นี้ unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 ก็ ให้มา4ใบครับเป็นฟอยล์1ใบแล้วก็ไม่ฟอยล์3ใบ
ดูหน้าตามแล้วน่าอยู่กับโตเชียมากกว่านะ
เหมือนปะการัง เฮ้ยเขา มังกรมารเท่ๆ Abyss Dragon เลยนะ มังกรศิลามารจีเวลนิวครับตัวนี้มีเกรด2ลายลาย บอกว่า auto van และ rear เมื่อ unit โจมตี hit vanguard soul charge 1แล้วก็ skill auto เมื่อ unit ถูกไล่ทับโดย unit ที่มีคำว่าดาจิเวลในชื่อการ์ด soul charge 1ถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรดต่างกัน3เกรดหรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ ตัวเกรด1บอกว่า เมื่อถูกไล่ทับโดยมังกรศิลามารดาจิเวลนิว ตัวเกรด2นะครับเมื่อถูกไล่ทับโดยเกรด2 call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ก็ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost unit ได้รับ power บวก5,000จนจบการต่อสู้เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit เข้าสู่ soul คุณบังคับทำนะครับความสามารถนี้ แล้วก็นี่ตัวเริ่มเฮ้ย ตัวเริ่มมัน หน้าตาดีว่ะบอกเลย <laughs> จิเวเลสดากคิดนะครับก็เมื่อถูกแล้วครับถ้าเริ่มหลังจั่ว1ใบ นี่ ทราครันส์ไรเดอร์ตัวนี้เป็นเกรด3ให้มา4ตัวนะครับ บอกว่าเมื่อโจมตีถ้าคุณมีการ์ดถ้ามี vanguard ที่มีคำว่าดาจิเวลในชื่อการ์ด counter blast 1 unit นี้บวก 10,000 จนจบการต่อสู้เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้เข้า soul บวกพลังเติม soul แล้วก็ตัวนี้ ไอเซอร์นายน้อยแห่งน้ำแข็งทมิฬ ไม่ใช่ skill นะเป็นอธิบายความสามารถของ intercept นะครับตัวเบลเลอร์ เหมือนกับของ01ก็มี นี่ตัวนี้ให้มา4นะครับ ต่อไป นี่ เมื่อกัน Mystic Accordionist เมื่อการที่ถูกทิ้งจากบนมือใน ride phase คุณสามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ได้4ใบ ต่อไปครับอีกตัวหนึ่งเป็นเกรดหนึ่งละนะครับ เอวิดฮิปเปอร์เมื่ออยู่นี้ถูก boost ไอ้วันนี้ boost ให้ในเกรด2หรือสูงกว่าสามารถ soul charge 1ได้ให้มา4ใบ น้องน่ารักมาแล้ว ไดฟูดอเชสทีน เป็นวอลเกอร์ลอยด้วยนะใครเอาไปเล่นแปลกๆได้นะเนี่ย ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า soul counter blast 2จั่ว1ค่า cost แรงเป็นหน่อยนั่นนี่ <laughs> ให้มาอ่ะ3ใบนะครับตัวนี้3ใบนะ ตัวต่อไปผู้เรียกหาหมื่นสายฟ้าฟูเกรสนี่ลงสนามช่อง rear guard ถ้าคุณมี vanguard ที่มีคำว่าดาจิเวลในชื่อการ์ด soul blast 1เลือกการ์ดจาก drop zone คุณ1ใบนำการ์ดไปนั้นเข้าสู่ soul และ unit นี้บวก 2,000 จนจบ turn ตอนนี้ให้มา4ใบ PG Psychic Prima Miranda PG ให้มา4ใบนะครับ PG ละไว้ในหันที่เข้าใจหรืออ่านให้ฟังดีบอกเลยแล้วกันนะเดี๋ยวอ่านกดพอได้อ่านกันได้ครับ trigger นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ skill นะเป็นคำอธิบาย critical นะครับนี่ ให้มา4ใบนะครับ
แจ้งพีทีองค์ประกอบรู้แล้วครับ
ขอย้ำนิดนึง
พี่ไปถามในกลุ่มแล้วเขาตอบไปแล้วในกลุ่มพ่อค้าบริษัทเขาตอบ
มาเป็น draw trigger เช่นกันนะครับไม่ใช่ skill นะอันนี้เป็นคำอธิบายความสามารถของ draw แล้วก็ front trigger ก็เหมือนกันครับอย่างfront trigger ให้3ใบ แล้วก็ heal trigger น่ารักด้วยเป็น War Beast ฮะไม่ใช่ Worker ลอยนี่เราเล็ง Worker ลอยแล้วก็ order เอ้ย ตัว over นะครับเป็น element นะครับ น่าจากนั้นมาดูหลังกล่องกันดีกว่าไม่ใช่หลังกล่องดีต้องบอกว่า promo ที่แถมสำหรับคนที่ซื้อทั้งเซตนี้ก็จะได้ promo ตัวนี้ไปด้วยนะครับมีทั้งหมด5ใบเป็นฟอยล์2ใบนะครับ450 บาทครับนี่ทั้งเซตนี่มา ดูตัวนี้กันดีกว่า อันตราซาวชีเล่นะครับเป็นตัวเกียร์2บอกว่าเมื่ออยู่นี้ลงสนามบรรยากาศจากบนมือ counter blast 1ดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดจากในนั้น1ใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul สับกองการ์ดถ้าใน soul คุณมีการ์ดที่มีเกรดแตกต่างกัน4เกรดหรือมากกว่าจั่ว1ใบ ตัวต่อไป มิตรสหายแห่งปรโลกลินเมื่ออยู่นี้ลงสนามบรรยากาศดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ด1ใบจากในนั้นนำการ์ด ใบนั้นเข้าสู่ soul คุณและนำการ์ดที่เหลือไปเรียงใต้กองการ์ดคุณตัวเกรด1นะครับ แล้วก็ PG กระจกอ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับนี่มีความสามารถพิทักษ์ก็คือใส่ได้ ใส่พิทักษ์ได้ไม่เกิน4ใบแล้วแต่ตัวนี้มันใส่ได้ใบเดียวนะครับเขาบอกว่านี่ คุณสามารถใส่เอเมนเทเรียแซงติจูดได้เพียง1ใบในกองการ์ด ถ้า vanguard คู่แข่งมี triple drive สามารถใช้งานความสามารถนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ค่า cost ก็คือถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้เลือก unit ของคุณ1ใบอยู่นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น นำการ์ดใบนี้ออกจากเกม ก็จะได้ ตามนี้นะครับนี่450 บาท ได้ตัว storage นะครับนี่ มีฟอยล์สวยงามนะครับ โอ้นี่ไงมี Dark State ด้านนี้ด้วย นี่นะครับกล่องการ์ดแล้วก็ตัว deck นี้แล้วก็สำคัญเลยคนเขาอยากได้นี่กันนะแต่ว่าจริงๆตัว deck ก็สวยงามนะครับนะสำหรับคลิปนี้รีวิว D Bundle Set ของ d-td02 กล่องละ450 บาทตอนนี้ใครสนใจสามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็หน้าร้านนะครับตอนนี้ก็แวะกันเข้ามาได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเป็นของ 03 เดี๋ยวให้ดู สุดหล่อ ใครชอบสุดหล่อ กด1แล้วกดไลค์กันได้นะครับนี่ แต่ใครชอบ พี่ ลูกพี่นี่ก็ กดหัวใจไม่มีเปล่าไม่มีโอเคไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับไปแล้วครับ